สวัสดีครับทุกคนนี่อยู่เกม Overwatch 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็วันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กับฮีโร่สาย damage ตัวต่อไปที่เราจะแนะนำกันในวันนี้ก็คือ Reaper นะฮะ เป็นตัวที่ผมพูดไว้ก่อนเลยว่า ผมเนี่ยแนะนำให้ถ้าเกิดว่าคุณเป็น main DPS แล้วอยากไต่ rank นะครับ เอา Reaper ไปฝึกเล่นเนี่ยรับรองว่าเก่งมากนะครับ ผมการันตีเลยว่าเป็นตัวที่ไต่ rank ได้ดีมากๆในช่วงนี้นะฮะ ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำกับ skill ต่างๆของ Reaper ว่าทำอะไรได้นะครับ รวมถึงวิธีการต่อสู้กับเขานะฮะแล้วก็เทคนิคการเล่นต่างๆที่ main Reaper ต้องมีนะฮะ วันนี้ก็มาแบบจัดเต็มกันเหมือนเดิมนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับ Reaper นะครับเป็นฮีโร่สาย damage ที่มีการโจมตีอันหนักหน่วงนะครับลูกซองคู่ของเขาเนี่ยยิงศัตรูยิงแท้งได้รุนแรงมากๆ แล้วก็มีวิธีการเล่นแบบเป็น flanker ด้วยนะครับสามารถไปอ้อมหลังเขาว้าไปข้างหลังเขาแล้วก็เอาตัวรอดกลับมาสู่ทีมนะครับคอยไล่ฆ่า support ไล่ฆ่าแทงไล่ฆ่าได้ทุกคนเลยนะ Reaper เป็นตัวที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยครับอาวุธหลักของ Reaper นะครับก็จะเป็นปืนลูกซองคู่อย่างที่ผมบอกนะฮะเป็นปืนที่มีกระสุน8นัดนะครับแล้วก็ยิงเป็นแบบนี้ฮะ คลิกซ้ายอย่างเดียวครับนี่ ง่ายๆเลยจะคลิกค้างไว้ก็ได้นะครับยิงได้เหมือนกัน ไงยิงโคตรง่ายนะครับแถมยังเป็นตัวที่มีวิธีการ reload ที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับก็คือปกติตัวอื่นนะครับเขาก็จะเปลี่ยนลูกแม็กกระสุนถูกไหมฮะกระสุนหมด ทำไงครับ Reaper ทิ้งแม่งเลยนะครับ แล้วก็หยิบปืนใหม่ออกมาซึ่งก็ไม่รู้ว่าพี่แกพกมาจากไหนเยอะแยะนะฮะคือยิงทิ้งนะครับยิงทิ้ง แกก็มีปืน <laughs> ออกมาแบบโคตรเยอะนะฮะเป็นปืนที่ใช้งานไม่ยากครับก็คือเวลาโจมตีก็ยิงระยะใกล้นะครับเพราะเป็น shotgun นะครับถ้าเกิดว่าคุณยิงระยะไกลๆเนี่ย damage มันจะลดน้อยลงมานะครับแล้วก็ ทำ damage ได้น้อยกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นระยะใกล้ๆเนี่ยโหแรงมากนะครับดูดิ นะครับนัดละครึ่งหลอดอ่ะโดนเต็มๆนะครับแรงมากแถมหัว headshot ด้วยนะครับ headshot นี่ก็ยิ่งแรงไปใหญ่เลยนะฮะปืนนี้ต่อไปเป็น skill Left Shift ครับหรือว่า skill Wraith Form นะครับจะทำการ เรียกได้ว่าไงดีเหมือนกับกลายร่างเป็นร่างวิญญาณนะครับพอกดปุ๊บเนี่ยฮะตัวละครเราจะโจมตีไม่ได้นะฮะคล้ายๆกับของมอยร่าวันก่อนนะครับที่เป็นเหมือนกับร่างวิญญาณออกไปศัตรูโจมตีไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าของตัว Reaper เนี่ยศัตรูเนี่ยยังเห็นอยู่ว่า Reaper เดินไปทางไหนนะฮะแบบมันจะเป็นลักษณะของวิญญาณลอยไปลอยมาเป็นเหมือนผีครับแต่ว่าศัตรูยิงเข้ามาไม่ได้นะฮะยิงเข้ามาไม่ได้ระหว่างที่ใช้อยู่เนี่ยตัวละครของเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับนิดนึงแล้วก็ยกเลิกสถานะผิดปกติด้วยนะครับสมมติคุณติด นู่นนี่นั่นมาก็คือจะไม่โดน damage เลยนะฮะแบบอมตะชั่วครู่หนึ่งเลยระหว่างที่เรากำลัง Wraith Form อยู่นะครับหลักๆก็เอาไว้ใช้หนีครับ skill นี้นะครับพอเข้าไปถึงศัตรูปุ๊บยิงตายตายเสร็จปุ๊บก็หนอยออกมาประมาณนี้นะฮะไม่มีอะไรมากสำหรับ skill นี้เอาไว้ใช้หนีเป็นหลักนะฮะ skill ต่อมาคือ skill E หรือว่า Shadow Step นะครับจะเป็นการ warp ไปที่จุดจุดหนึ่งที่เราเลือกได้นะครับพอกด E ปุ๊บคุณจะทำการลดปืนลงนะครับแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีจุดสีม่วงๆด้านบนหน้าจอเห็นไหมฮะ มันคือจุดที่คุณจะ warp ไปนะครับพอเราโอเคปุ๊บเราก็กดคลิกซ้ายนะก็จะเป็นการ teleport ไป แบบนี้เลยง่ายๆเลยแบบนี้สามารถใช้ข้ามตึกข้ามอะไรได้หมดเลยนะครับมันจะมีระยะของมันอยู่ค่อนข้างไกลทีเดียวนะครับก็ดูว่าตรงไหน warp ถึงอย่างนี้เห็นป่ะถ้ามันขึ้นไอ้ม่วงๆเนี่ยคือ warp ถึงนะครับถ้าไม่ขึ้นอย่ากด warp นะครับมันไม่ถึงเนาะ ก็คือค่อนข้างไกลทีเดียวเลยครับ skill นี้สำหรับ skill นี้ก็เป็น skill หลักที่จะเอาไว้ใช้ทำให้เราเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ไปในจุดหลายๆจุดได้นะครับทำการ flank ศัตรูได้สมมติศัตรูอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยเราก็ warp ไปข้างหลังเขานะฮะแล้วก็ทำการโดดลงมาโจมตี นะครับประมาณนี้เลยสำหรับ skill Shadow Step เอาไว้ใช้ flanking นะครับรวมถึงเอาไว้ใช้หนีก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับสมมติโดนไล่มาปุ๊บอาจจะ warp หนีดื้อๆอย่างนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับมันจะมีช่วงจังหวะ delay ที่แบบเราจะไม่โดน damage นิดนึงนะครับก็สามารถเอาไว้ใช้หนีได้เช่นกันนะครับแล้วแต่สถานการณ์เนาะแล้วแต่การใช้งานต่อไปเป็น skill passive ของ Reaper นะครับก็คือทุกครั้งที่คุณทำ damage Reaper จะทำการ heal ตัวเองด้วยนะครับเหมือนกับ Moira เลยดูดเลือดเหมือนกันนะสมมติคุณโดนยิงมาก่อน โดนยิงโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ พอเราเจ็บปุ๊บดูครับพอเรายิง ดูเลือดขึ้นโคตรไวนะครับเลือดขึ้นโคตรเยอะ เพราะว่าไอ้ damage ของปืนลูกซองเราเนี่ยครับง่ายๆคือยิ่งแรงยิ่งดูดเลือดเยอะทำให้ Reaper เนี่ยเป็นตัวที่ยิงแท้งนะครับบอกเลยว่าโหดมาก Reaper เนี่ยสามารถ heal ตัวเองได้จากการยิงแท้งแบบ เยอะมากครับดู เนี่ยยิงแค่ 2-3 นัดเลือดมันก็ขึ้นมาประมาณสัก ครึ่งหลอดแล้วครับ เพราะว่าด้วย passive ตรงนี้แหละทำให้ Reaper เนี่ยเป็นตัวที่สามารถเอาตัวรอดได้ดีมากๆนะครับคือยิงแล้วได้ heal คืนมาศัตรูเนี่ยถ้าเกิดไม่มี healer มาคอยช่วยเวลาสู้กับเราเนี่ยก็ยิ่งเสียเปรียบถูกไหมฮะเพราะเราเลือดเพิ่มเรื่อยๆต่อไปเป็น skill ultimate ของ Reaper นะครับคือ Death Blossom นะครับจะทำการโจมตีศัตรูทุกตัวรอบทิศทางนะฮะโดยที่ทำ damage เป็นวินาทีนะฮะโดยจะเป็นรูปแบบนี้ครับ นี่ นะฮะเป็น skill ultimate ที่ใช้งานง่ายมากๆนะครับแล้วก็ได้ผลดีมากๆด้วยนะครับเอาไว้ใช้เวลาที่คุณแบบว่าเข้าไปอยู่ในหลังศัตรูปุ๊บคุณก็โผล่ไปนะฮะด้านหลังเขาแล้วก็จ๊ะเอตัวเองนะฮะ ฆ่าหมดทีมประมาณนี้เลยนะครับเป็น skill ที่ทรงพลังแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะฮะทีนี้เรามาดูเทคนิคการยิงของ Reaper บ้างฮะปืนหลักของเขาเนี่ยเป็นปืนลูกซองถูกไหมครับวิธีการใช้งานแบบทั่วไปเลยนะฮะก็คือต้องเข้าไปใกล้ๆนะครับถึงจะยิงแรง นอกจากนั้นแล้วก็จะเป็นเรื่อง ทั่วไปของลูกซองก็คือเวลายิงแบบว่ามุมอย่างเงี้ยครับเราสามารถที่จะยิงหลบยิงหลบแบบนี้ได้นะครับ get ไหมนะครับมันเหมือนพวกเกม FPS ทั่วไปแหละครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นปืนกลเนี่ยคุณอาจจะต้องยืนยิงยาวๆระยะไกลๆถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเป็น Reaper เนี่ยเราเวลาเราหลบอยู่หลังกำแพงเงี้ยอาจจะออกมายิงแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้ลดโอกาสที่จะโดนยิงสวนกลับมานะครับรวมถึง Reaper เนี่ยมี heal ตัวเองด้วยอย่าลืมนะครับทำให้ถ้าเกิดศัตรูยิงเราไม่ค่อยโดนอ่ะเราจะยิ่งโคตรเก่งนะครับเล่นโคตรสบายขอแค่คุณได้เข้าไปใกล้ครับจะแบบว่าหลบหลังกำแพงยิงแบบนี้นะครับหรือว่าจะกระโดดยิงก็ได้หมดนะครับขอแค่ให้ตัวเราเนี่ยโดน damage ให้น้อยที่สุดแล้วปืนของเราเนี่ยก็จะ carry ไล่เป่าหัวศัตรูได้เองนะฮะต่อไปเป็นเทคนิค skill Left Shift นะฮะก็คือเวลาใช้ skill นี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเรายิงไม่ได้ถูกไหมครับ สังเกตดูทางด้านซ้ายมือครับ จะเห็นคำว่า cancel นะครับ ก็คือคุณสามารถที่จะยกเลิกสกิลระหว่างที่เราใช้งานอยู่ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้หมดระยะเวลานะครับ อาจจะแบบเอ้ยมาแล้วว่ะพอแล้วนะครับก็กลับมาและยิงศัตรูต่อแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เวลาที่เราใช้สกิล Left Shift นะฮะ ปืนของเราจะ reload นะครับ ดูสังเกตดูนะ อันนี้ 38 ใช่ไหมครับ พอเราใช้ปุ๊บ กลายเป็น 88 สกิลนี้ไม่ได้ใช้แค่หนีได้อย่างเดียวนะครับ สามารถใช้เพื่อเว้นจังหวะให้เพื่อนของเราเนี่ยสามารถมา heal เราได้ผมลืมบอกนะครับว่าไอ้ศัตรูยิงเราไม่ได้แต่เพื่อน heal เราได้นะครับทำให้คุณอาจจะแบบจังหวะบวกใกล้ตายปุ๊บคุณ left shift ออกมาก่อนให้เพื่อน heal คุณ หรือว่าคุณไปเก็บยาแล้วค่อยหันไปสู้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะปืนของเราจะ reload ให้เต็ม max นะครับ เพราะฉะนั้น left shift เนี่ยสามารถใช้ทั้ง เข้าออกได้หมดเลยนะครับ แต่แนะนำผมให้ใช้ออกมากกว่านะครับ เน้นบอกว่าเข้าไปยิงก่อน แล้วก็ออกมา left shift ไปเก็บยาให้เพื่อน heal แล้วก็ออกไปยิงใหม่อะไรอย่างนี้น่าจะดีที่สุดนะครับสำหรับสกิล left shift หรืออีกอย่างหนึ่งของสกิลนี้นะครับก็คือเวลาเราใช้เนี่ยเราเป็นอมตะถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราโดนกับดักของ Junkrat หรือว่าโดน Graviton Surge ของ Zarya แบบนี้เราก็สามารถใช้สกิลนี้เพื่อหลบ damage ที่จะยิงเข้ามาหาเราได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะยัง หนีออกจากจุดนั้นไม่ได้ แต่ว่าเราก็อาจจะไม่ตาย ต่อไปเป็นสกิล Shadow Step นะครับ เทคนิคการใช้สกิลนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะสกิลนี้นะครับ เพียงแต่คุณต้องเข้าใจว่าระหว่างที่เรา warp แบบนี้ครับ อย่างแรกเลยคือศัตรูเนี่ยเขาได้ยินเสียงแต่ว่าเบามากนะครับ เบามากๆ ก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่ warp ใกล้ๆเขาเนี่ยเขาก็จะอาจจะไม่ได้ยินเลยก็ได้นะฮะทำให้เป็นสกิลที่เรียกได้ว่าเนียนจริงๆนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้ตรงๆนะ สมมุติว่าศัตรูอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณเห็นศัตรูอยู่นี้ปุ๊บกู warp ไปหน้ามันเลย มามึงเจอกูบับแบบนี้ อันนี้มันไม่ได้ผลนะครับ เพราะว่าในการเล่นจริงเนี่ยเขาเห็นว่าคุณ warp เข้ามาถูกไหมครับเขาต้องเตรียมรอไปแล้วว่าเขาจะยิงคุณนู่นนี่นั่น ฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้ก็พยายามใช้แบบ ให้มันสมมติศัตรูอยู่นั้นใช่ไหมครับ ก็ขึ้นไปข้างบนหน่อย นะครับ แบบนี้ แล้วค่อยลงมายิงเขานะครับ อันนี้ดีกว่านะครับ ไม่ใช่ warp ไปตรงๆนะครับ แค่นั้นเองสำหรับสกิลนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะสำหรับเทคนิคการใช้สกิล ultimate นะครับ เอาจริงสกิลนี้เนี่ยไม่ใช้งานไม่ค่อยยากนะครับ อย่างที่ผมบอกมันกดใช้ปุ๊บ มันก็ยิงเลยครับ แค่เข้าไปแบบใกล้ๆศัตรูแล้วก็ไล่ยิงเขาแค่นั้นเอง แต่สิ่งที่ต้องระวังการใช้ ultimate มีอยู่แค่ 2-3 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือคุณต้องดูว่าเขาเนี่ยมีสกิลขัดคุณได้ไหมนะครับ ตอนที่คุณเปิด ultimate เนี่ยคุณสามารถโดนขัดได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการ stun sleep นะครับ หรือว่าไอ้สกิล D.Va เมื่อวันก่อนใช่ป่ะ ก็กันได้อะไรอย่างนี้ คุณต้องดูว่าจังหวะเนี้ย ศัตรูที่คุณกำลังจะฆ่าเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง แล้วเขาสามารถหยุดคุณได้ไหม เพราะไอ้สกิลเนี้ยเนี่ยมันไม่ได้เปิดปุ๊บตายปั๊บนะครับ มันทำ damage เป็นวินาที ก็แค่ต้องดูว่าถ้าเกิดศัตรูไม่มี stun หรืออะไรเงี้ยเราก็จะเข้าไปได้ง่าย แล้วก็เปิด ulti ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดศัตรูมี stun อะไรอย่างงี้เราจะต้องฆ่าตัวนั้นก่อน หรือว่ารอจังหวะก่อนให้เขาใช้สกิลไปก่อน แล้วก็ใช้ damage ไปแบบนี้จะดีกว่านะครับนะฮะแล้วก็ตัวเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นอมตะนะครับ ถึงแม้ว่าตอนที่เราเปิด ulti เนี่ยเราจะ heal อยู่ก็ตามมัน heal ด้วยนะสกิลเนี้ย มันทำให้แบบว่าโอ้โคตรฆ่ายากถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเข้าไป1 vs 5นะครับมันโดนลุมก็ตายครับโดนลุมกระทืบไม่เหลือแน่นอนนะฮะต่อให้มันเป็น skill ที่รุนแรงแค่ไหนหรือว่าจะดีแค่ไหนก็ตามแต่ควรจะใช้ในจังหวะที่แบบคุณ flank ก่อนนะครับไปข้างหลังให้ศัตรูไม่รู้ตัวก่อนให้เขาแบบกว่าจะรู้ตัวก็โดนไปเยอะแล้วอะไรเงี้ยมันจะทำให้คุณสามารถปิดสกอร์ได้ง่ายกว่านะครับอย่าใช้แบบตรงๆเดินเข้าไปเฮ้ยมึงเจอกูเปิดตีตู้มอย่างงี้โอ้เขาดักได้อยู่แล้วครับอย่าทำแบบนั้นเลยอย่าหาทำต่อไปเป็นเทคนิคการเล่นทั่วไปของ Reaper นะครับ Reaper เนี่ยเป็นฮีโร่ damage สาย flanker นะครับเป็นตัวละครที่เน้นการอ้อมหลังนะฮะโจมตี support โจมตีแนวหลังของเขาเพราะว่ามี skill ที่เคลื่อนที่ไปข้างหลังเขาได้ง่ายแล้วก็มีปืนที่โจมตีระยะใกล้ทำให้ถ้าเกิดว่าเราโจมตีจากด้านหน้าโดยตรงเนี่ยเราจะโดนยิงตายก่อนก็ได้นะครับเราจำเป็นจะต้องแบบ warp เข้าไปมุมสูง warp เข้าไปมุมอ้อมหน่อยเพื่อให้ตัวเราสามารถเข้าถึงศัตรูได้แล้วก็ทำ damage ได้อย่างเต็มที่นะฮะแต่ถ้าเกิดสังเกตดูจะเห็นเลยว่าทุก skill ที่ผมกล่าวมามันเป็น skill ที่ใช้งานไม่ยากนะครับทำให้ Reaper เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่เหมาะกับมือใหม่ที่อยากจะเล่น flanker อยากจะลองฝึกฝนการเล่นตำแหน่ง flanker เนี่ยตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่าปืนแล้วก็ skill ต่างๆเนี่ยมันยิงง่ายเข้าใจง่ายหมดเลยนะฮะหลักๆของเขาก็มีแค่การเนี่ยครับกด Shadow Step เข้าไปด้านหลังนะครับหามุมจังหวะที่เราจะไป flank ได้แล้วก็รอเข้าพร้อมเพื่อนครับพอเพื่อนมาแล้วเราก็เริ่มที่จะลงไปไล่ยิง support เขาต่างๆรวมถึงตัว Reaper เนี่ยเป็นตัวที่มี damage กับแท้งรุนแรงมากนะครับถ้าเกิดว่าทีมของคุณเนี่ย support โดนล้วงบ่อยๆนะครับเจอพวก Winston เจอพวก Doomfist อย่างเงี้ยที่คอยจะมาล้วง support เรานะครับคุณสามารถที่จะอยู่กับทีมแล้วก็ยิงแท้งช่วย support ก็ได้เหมือนกันนะครับความสามารถมันครบเครื่องมากนะครับคือฆ่า sup ด้านหลังก็ได้ฆ่าแท้งก็เอาไหวอยู่ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเล่น Reaper คุณก็ต้องดูว่าจังหวะนี้ทีมต้องการให้เราไปเป็น flanker หรือว่าทีมต้องการให้คุณอยู่กับทีมสำหรับตัวที่เอามาแก้ทาง Reaper ได้นะครับก็เป็นตัวบินต่างๆนะครับเพราะว่า Reaper เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะสามารถย่นระยะไปหาศัตรูได้ง่ายนะครับแต่ว่าเขาบินไม่ได้นะครับทำให้ตัวอย่าง Pharah หรือตัวอย่าง Echo เงี้ยก็คือไล่ยิง Reaper เพลินสบายเลยนะครับถ้าเขาไม่ตกลงมาให้คุณยิงใกล้ๆเนี่ยคุณน่าจะแบบว่าหมดโอกาสยิงได้เลยนะครับหรืออย่าง support อีกตัวหนึ่งที่ Reaper เกลียดมากๆเลยก็คือ Ana ครับเพราะว่า Ana เนี่ยเป็นตัวละครที่มี skill stun Reaper ทำให้เวลาที่คุณเล่น Reaper แล้วไป flank Ana เนี่ยมันลำบากเพราะว่าคุณอาจจะโดน Sleep Dart ทำให้คุณโดนหลับแล้วก็โดนลุมกระทืบตายได้นะครับรวมถึง Ana เนี่ยมันเป็นตัวเล็กครับคือ Reaper เนี่ยมันเหมาะกับฮีโร่ที่ตัวใหญ่ถูกไหมครับแล้ว Ana เนี่ยมันตัวเล็กทำให้โอกาสที่คุณจะ burst Ana ยิงตายภายใน 2-3 นัดเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับแล้วทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสหันมา Sleep Dart ใส่คุณได้ง่ายมากเพราะว่า Reaper เนี่ยเป็น DPS ที่ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่มากๆถ้าเกิดเทียบกับ Tracer หรือ Widowmaker อะไรเงี้ย Reaper เนี่ยตัวใหญ่มากพอตัวใหญ่ก็หมายถึงโดน stun ง่ายด้วยนะครับก็ต้องระวังตรงนี้เอาไว้แค่นั้นเองนะฮะแต่อย่างที่บอกครับถึงแม้ว่าจะโดนอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดว่าทีมเขาไม่แบบลุมกระทืบคุณจริงๆเนี่ยคุณสามารถจะหนีออกมาได้ด้วย Wraith Form ด้วย skill ต่างๆที่คุณมีอยู่แล้วนะฮะก็พยายามดูจังหวะเอาละกันอย่าไปแบบล้วงลึกมากเกินไปนะครับบางทีก็ ล้วงแค่พอประมาณแล้วก็ดูว่าเพื่อนคุณสามารถตามมา support คุณได้ไหมด้วยนะครับเผื่อแบบ มันเราฆ่าเขาไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับจะได้ไม่แบบตายฟรีนะอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะทำให้ Reaper เนี่ยพบกับความลำบากได้ก็คือเวลาเล่นบางแผนที่หรือว่าบางด่านเนี่ย มันมีพื้นที่โล่งเยอะนะครับ Reaper เนี่ยมันต้องอาศัยการเนียนเข้าไปนะครับไปตามตึกไปตามนู่นนี่นั่น ถ้าเกิดว่าคุณเจอด่านที่มันมีที่โล่งเยอะๆ อย่างเช่นด่าน Junkertown ใน point แรกอย่างเงี้ยนะครับ Reaper มันจะไป flank ยังไงครับคือมันมีแต่พื้นที่โล่งๆครับกว้างๆอ่ะมันไม่มีทางเดินเข้าไปยิงเนียนๆได้ทำให้เวลาเจอด่านพวกนี้ Reaper อาจจะเล่นได้ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือน Genji ไงที่แบบคุณ dash เข้าไปหาเขาได้เลย แต่ว่า Reaper เนี่ยมันต้องอาศัย warp ไปเนียนๆแล้วเดินเข้าไปหาเข้าไปยิงนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเล่น Reaper เนี่ยคุณอาจจะถ่วงทีมในบางจุดได้ เพราะว่าการที่คุณจะเข้าไปทำเกมเนี่ยมันยากเหลือเกินนะฮะประมาณนี้ละกันก็ฝากเอาไว้นิดนึงสำหรับ Reaper นะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายนะครับว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นตัวที่ไต่ rank solo ได้ดีมากๆนะครับเพราะว่า Reaper เนี่ยเป็นตัวที่ผู้เล่นมือใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะรับมือไม่เป็นนะครับหรือว่าไม่สู้กับ Reaper เวลาที่เราไปล้วง sup เนี่ยเราจะล้วงง่ายมากนะครับเพราะว่าถ้า support ที่เขาไม่สู้ Reaper เลยหรือว่า หนี Reaper อย่างเดียวแบบเนี้ยนะครับมันทำให้แบบการเล่นของเรามันง่ายไปหมดนะครับก็คือแค่วิ่งไปไล่ยิงเขาง่ายๆเลยครับโดยเฉพาะกับคนที่เล่นโซโล่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่มีการ call out หรือว่าการพูดคุยกันมากมายว่าเอ้ย Reaper อยู่ตรงนี้นะ Reaper อยู่ตรงนั้น แล้วเขาต่างคนต่างเล่นทำให้เวลาที่คุณไป flank เนี่ยคุณสามารถที่จะกำหนดได้เลยว่าคุณจะฆ่าตัวไหนก่อนนะครับแล้วก็ลดโอกาสที่คุณจะโดนลุมกระทืบได้ง่ายนะครับเพราะเขาไม่ได้คุยกันแบบมากมายอะไรอย่างเงี้ย get ป่ะนะครับรวมถึงตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องคุยกับใครมากมายเหมือนกันถูกไหมฮะเพราะว่าคุณต้องรู้ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะเป็นคนกำหนดเองว่า คุณจะไปตรงนี้ คุณจะไป flank ตัวนี้ไปฆ่าตัวนี้จะ ulti เวลานี้อะไรอย่างนี้ก็บอกเพื่อนแค่นิดเดียวไม่ต้องใช้การสื่อสารอะไรเยอะ ไม่ต้องมาทำการนัดแนะอะไรกันมาก อาจจะมีแค่แบบอานา nano boost ให้อะไรอย่างนี้ก็คือ แรงมากๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวที่ใช้ทีมเวิร์กน้อยนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นดีๆเนี่ยสามารถ carry ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่า Reaper เนี่ยเป็นตัวที่มันเหมาะมากที่เกิดว่าคุณอยากจะไต่ rank solo ไปฝึกเล่นดูนะ ผมรับรองว่า Reaper เนี่ยจะช่วยให้ rank ของคุณขึ้นได้แบบเยอะเลยนะฮะ โอเคสำหรับเรื่องวันนี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครที่อยากจะดูตัวอะไรนะครับ พิมพ์คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ ผมดูหมดนะฮะ แล้วผมคิวไว้แล้วนะฮะว่าตัวไหนเนี่ยมีคนขอมาเยอะๆ พิมพ์มาคอมเมนต์มาเยอะๆนะ ผมจัดให้ก่อนแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมไว้แล้ว ไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับ โอเค สำหรับนี้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ลาก่อนทุกคน